ตลอดปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ได้ร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลด้านการเกษตร และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีการดำเนินงานที่สำคัญตามภารกิจในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรในฐานะหน่วยงานหลักในการเสนอแนะนโยบาย จัดทำแผนพัฒนาและมาตรการทางการเกษตร ได้ร่วมขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลด้านการเกษตร โดยเป็นหน่วยงานประสานหลักในการดำเนินงานด้านต่างๆ อาทิ จัดตั้งคณะกรรมการความร่วมมือภาครัฐและเอกชนด้านการเกษตร หรือกรอกส โดยร่วมกับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ตลอดจนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง จัดทำแผนปฏิบัติการต่างๆ เพื่อเป็นกรอบการบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อาทิ แผนปฏิบัติราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระยะ ห้า ปี แผนปฏิบัติราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ภาคการเกษตร แผนปฏิบัติการด้านเกษตรอินทรีย์ รวมทั้งทำหน้าที่สำคัญในฐานะฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ นอกจากนี้ยังได้มีการวิเคราะห์และประมาณการภาวะเศรษฐกิจการเกษตร และจัดทำดัชนีความผาสุกของเกษตรกรไทย เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงผลของการพัฒนาภาคเกษตรในภาพรวมทั้งในเชิงเศรษฐกิจและสังคม ด้าน Big Data และสารสนเทศการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร โดยศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติ ได้บูรณาการและเชื่อมโยงข้อมูลด้านการเกษตร พัฒนาระบบ Big Data ด้านการเกษตร เข้าสู่ระบบ Open Data of Agriculture มากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชุดข้อมูล รวม สิบเจ็ด กลุ่ม จาก หนึ่งร้อยสิบสอง องค์กร จัดทำและให้บริการข้อมูลสารสนเทศการเกษตรที่สำคัญ ทั้งด้านพืช ปศุสัตว์ ประมง รวมกว่า สี่สิบ ชนิด ตลอดจนข้อมูลภาวะเศรษฐกิจสังคมครัวเรือนเกษตรของประเทศ พัฒนาแพลตฟอร์ม Farmer One เชื่อมโยงฐานข้อมูลเกษตรกรขนาดใหญ่ของประเทศ เพื่อให้บริการทั้งเกษตรกรและหน่วยงานต่างๆ ร่วมกับสำนักงานสถิติแห่งชาติแถลงข้อมูลสำมะโนการเกษตรในนามกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดทำฐานข้อมูลและระบบติดตามความก้าวหน้าตลอดห่วงโซ่อุปทานสินค้าเกษตร ลงพื้นที่สำรวจและจัดเก็บข้อมูลสินค้าเกษตรปลอดภัย จี เอ พี รวม เจ็ดสิบสอง จังหวัด ร่วมมือทางวิชาการกับสภาเกษตรกรแห่งชาติ เชื่อมโยงข้อมูลด้านการเกษตร นำเสนอข้อมูลผังน้ำชุมชนนำร่อง ยี่สิบ จังหวัดอีสาน ผลสำเร็จจากการขับเคลื่อนในฐานะศูนย์กลางการให้บริการข้อมูลสารสนเทศการเกษตรและ Big Data ด้านการเกษตร สสก.จึงได้รับรางวัล โล่รางวัลชุดข้อมูลที่ตรงกับความต้องการของประชาชน และประกาศนียบัตรรางวัลข้อมูลเปิดทรงคุณค่า ในงานมอบรางวัลข้อมูลเปิดภาครัฐ Open Data Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านวิจัยเศรษฐกิจการเกษตร ศึกษาวิจัยด้านเศรษฐกิจการเกษตร ให้ความสำคัญงานวิจัยที่นำไปสู่การขับเคลื่อนตามนโยบาย บี ซี จี โดยเฉพาะการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ประโยชน์ รวมทั้งลดความเหลื่อมล้ำภาคเกษตร มีผลงานศึกษาวิจัยรวม แปด เรื่อง ผลักดันการดำเนินงานกองทุน เอฟ ที เอ เป็นผลสำเร็จ โดยคณะรัฐมนตรีมีมติวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขยายระยะเวลาการดำเนินงานของกองทุน เอฟ ที เอ ออกไปอีก ยี่สิบ ปี จับมือ ห้า หน่วยงานภาคี เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยการสร้างความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน ให้เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดเสรีทางการค้า ให้มีศักยภาพในการแข่งขันเพิ่มขึ้นร่วมกัน ขับเคลื่อนงานวิจัยด้านพืชเศรษฐกิจ สู่โมเดลเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนการปลูกถั่วเหลืองนำร่องพื้นที่อำเภอแม่แตงเป็นโมเดลต้นแบบ ยกระดับพืชเศรษฐกิจถั่วเหลืองไทยผลักดันสู่หนึ่งท้องถิ่น หนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ขับเคลื่อนโครงการประกันภัยข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วยเหลือเกษตรกรครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านไร่ หน่วยงานประสานหลักในการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในภาคเกษตร และฝ่ายเลขานุการคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศด้านการเกษตร พร้อมร่วมเวทีการประชุมองค์กรย่อยภายใต้กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และที่สำคัญสสก.เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนนโยบาย Ignite Thailand จุดประกายเกษตรไทยสู่ศูนย์กลางสินค้าเกษตรและอาหารของโลก ด้านติดตามและประเมินผล ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานโครงการที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมกว่า เก้าสิบ โครงการ เพื่อนำมาประมวลให้ทราบถึงผลสำเร็จนำไปสู่การทบทวนและปรับปรุงโครงการต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อาทิ ติดตามผลการให้บริการศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชทั่วประเทศ เก้าร้อยห้าสิบเก้า ศูนย์ การติดตามโครงการภายใต้แผนแม่บทด้านการเกษตร การประเมินผลโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน โครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร และโครงการส่งเสริมเกษตรผสมผสานในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร พร้อมนี้ยังได้จัดงานสัมมนาแถลงผลสำเร็จโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สามสิบหก โครงการ ช่วยเกษตรกรได้รับประโยชน์กว่า สี่หมื่นสี่ร้อยสิบเจ็ด ราย โดยร่วมกับอีก สี่ ภาคีขยายผลสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ด้านความร่วมมือระหว่างประเทศ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเป็นหน่วยงานหลักสำคัญในการจัดทำท่าที และร่วมเจรจาการค้าสินค้าเกษตรและความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการเกษตรระหว่างประเทศ ผลักดันความร่วมมือทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคี เพื่อร่วมกันกำหนดนโยบายและแนวทางการดำเนินงานด้านความมั่นคงอาหารในระดับโลก เช่น เวทีการประชุมคณะกรรมการความมั่นคงอาหารโลก การประชุมคณะมนตรีขององค์กรสำรองข้าวฉุกเฉินของอาเซียนบวกสาม การประชุมรัฐมนตรีความมั่นคงอาหารเอเปกครั้งที่ เก้า ณ กรุงซูจิโลสาธารณรัฐเปรู ตลอดจนร่วมเจรจาความตกลงการค้าเสรี เอฟ ที เอ ไทย ศรีลังกา ซึ่งเป็น เอฟ ที เอ ฉบับล่าสุดของไทย ประสานร่วมมือเทคโนโลยีและนวัตกรรมภาคเกษตร และขยายโอกาสทางการค้าไทย นิวซีแลนด์ พัฒนาระบบฐานข้อมูลปฏิทินผลผลิตสินค้าเกษตรรายเดือนระดับจังหวัด เปิดให้บริการข้อมูล สามร้อย ชนิดสินค้าผ่านเว็บไซต์ และจับมือ เอ็ม โอ ยู บูรณาการระดับนโยบาย รวม สี่ หน่วยงาน ขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการจัดการด้านอาหารของประเทศไทย ภายใต้พระราชบัญญัติคณะกรรมการอาหารแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นอกจากการขับเคลื่อนงานตามภารกิจแล้ว สสกยังเป็นหน่วยงานหลักในการผลักดันนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งล่าสุด สสกในฐานะนายทะเบียนและฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ ได้ร่วมผลักดันนโยบายการอำนวยความสะดวกด้านการเกษตรเป็นผลสำเร็จ ส่งเสริมให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรเป็นผู้ให้บริการทางการเกษตรครบวงจร หรือ Agricultural Service Provider พร้อมยกระดับให้มีการขึ้นทะเบียนผู้ให้บริการเครื่องจักรกลทางการเกษตรเป็นครั้งแรกของประเทศอีกด้วย ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของภารกิจสำคัญ ซึ่งสสกพร้อมจะร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนและพัฒนาภาคเกษตรในทุกมิติ ยกระดับรายได้และความผาสุกของเกษตรกรให้เพิ่มขึ้น เศรษฐกิจการเกษตรของประเทศเติบโตอย่างมีเสถียรภาพ แข็งแกร่ง และมั่นคงต่อไป